มาลีบูเสม็ดรีสอร์ทที่พักเกาะเสม็ดบังกะโลสุดร่มรื่น ติดอ่าววงเดือน ที่พักเกาะเสม็ดบรรยากาศร่มรื่นที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ และเป็นส่วนตัว สามารถเดินออกจากที่พักไม่กี่ก้าวก็ถึงทะเล เพราะอยู่ติดอ่าววงเดือน อ่าวที่มีความเงียบสงบ ใครที่ชอบบรรยากาศคนไม่เยอะ สามารถเล่นน้ำได้จากหน้าหาด บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลยค่ะที่นี่ จะเน้นเป็นที่พักแบบบังกะโล แยกออกมาเป็นหลังๆ มีระเบียงหน้าบ้านให้นั่งชิลๆ สูดอากาศยามเช้าที่บริสุทธิ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาพักอยู่ที่เกาะเสม็ดช่วงซัมเมอร์นะคะ ร้อนๆแบบนี้เราจะเที่ยวไหนไม่ได้เลยค่ะ นอกจากทะเลค่ะทุกคน มาแช่น้ำคลายร้อนดับร้อนกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มารีวิวรีสอร์ทเราอ่ะพักอยู่ที่มาลีบูรีสอร์ทค่ะ ซึ่งที่เนี่ยครบครันมากๆเลยนะคะ มีทั้งสนามเด็กเล่น มีสระว่ายน้ำแล้วที่พักอะค่ะยังติดกับหน้าหาดเลยด้วย สามารถคือเดินออกจากที่พักปุ๊บแล้วก็คือเล่นหน้าหาดได้เลย เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ ก็คือมีเป็นของมีสนามเด็กเล่นของเด็กด้วย แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยโซนสระเด็กสระผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะค่อนข้างครบมากๆเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปดูที่พักที่เราพักกัน แล้วก็ดูสถานที่บริเวณรอบๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปหาวิวถ่ายรูปสวยๆของรีสอร์ทนี้ด้วย ซึ่งมีหลายๆมุมมากๆเลยค่ะทุกคน ใครอยากได้ภาพสวยๆ ก็ตามมาดูกันได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไป
หากใครเดินทางมาถึงแล้ว จะต้องแวะถ่ายรูปชิลๆ บริเวณด้านหน้าที่พักที่ติดหาดก่อนอย่างแน่นอน มีเก้าอี้เล็กๆ และฉากด้านหลังเป็นต้นกระบองเพชรเก๋ๆ เป็นการตกแต่งที่มีความสบายๆ กับบรรยากาศที่ร่มรื่น มีแดดรำไรรำไร ใครเป็นสายถ่ายรูป บอกเลยว่าไม่ควรพลาดค่ะ เก็บไว้โพสต์ลงโซเชียลได้แบบยาวๆเลย และสำหรับห้องพักที่นี่จะมีทั้งหมด หกสิบ ห้อง จะเป็นที่พักแยกออกเป็นหลังๆ และมีความเป็นส่วนตัวมากๆ จะมากับเพื่อน แฟน ครอบครัวหรือหมู่คณะ ก็บอกได้เลยว่ารองรับได้ทั้งหมดเลย และสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ห้องแบบเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ แต่บอกได้เลยว่าทุกไทรสามารถเปิดประตูออกมาเห็นวิวต้นไม้สวนธรรมชาติได้แบบปังๆเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณหน้าหาดของมาลีบูรีสอร์ทค่ะ อืม อืม แล้วก็จะมีเก้าอี้ไว้ให้นั่งพักได้นะคะ นั่งชมวิวทะเล แล้วก็จะมีมุมจุดให้ถ่ายรูปคือวิวนี้ เป็นประตูไว้ให้ถ่ายรูป อันนี้จะเป็นบริเวณทางเข้านะคะ จุดตรงนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้อีกวิวหนึ่งเหมือนกัน อืม แล้วก็มีเป็นกระบองเพชรนะคะตกแต่งไว้ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับมาติดต่อเกี่ยวกับที่พักนะคะ ส่วนมุมโน้นนะคะ จะเป็นอาหารนะคะ ที่ให้กินตอนเช้า เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านในค่ะทุกคน นี่ ซึ่งบรรยากาศก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นซุ้มทางเข้าประตูเขาก็จะมีป้ายห้องว่าเออใครอยู่ฝั่งไหนยังไงเนี่ยนะคะ ซึ่งรีสอร์ทที่นี่นะคะ มีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก แต่ทุกคนต้นไม้ใหญ่เยอะ แล้วก็จะมีเป็นสนามเด็กเล่นด้วยนะทุกคน เนี่ย ใครมีลูกเล็กๆอย่างเงี้ยพามา เล่น สนามเด็กเล่นได้ด้วยค่ะทุกคน นี่ นี่นะคะ อ่า มีสองฝั่งเลยค่ะทุกคนเนี่ย ก็มีชิงช้า สนามเด็กเล่น แล้วก็ชิงช้า นี่นะคะ ที่พักนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกหลายไทป์นะคะ เนี่ย คน นี่นะคะ บรรยากาศก็จะเงียบๆสงบแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำด้วยนะทุกคน คือข้างในเวิร์กเนี้ยก็คือจะเป็น ห้องพักทั้งหมดเลยนะ นะคะ ร่มรื่นมากๆเลยคือต้นไม้อะคือเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีบน นี่ค่ะ นี่คือสระว่ายน้ำ นี่ มีสระว่ายน้ำ แล้วก็มีพักเป็นแบบของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะคะทุกคน ประมาณนี้ นี่ ซึ่งที่พักเขาอาจจะครบมากๆเลยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆก็จะบอกว่าเป็นห้องพัก ที่เป็นทางมองลงไปก็จะเห็นทะเล จริงๆที่พักเขาอ่ะค่อนข้างใหญ่นะทุกคน คือต้นไม้ใหญ่คือเยอะมากแล้วก็ร่มรื่นด้วย ที่นี่คือร่มรื่นมากๆค่อนข้างครบอะค่ะ เหมาะสำหรับแบบครอบครัวได้เลย รองรับแบบเด็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็แยกระหว่าง สระว่ายน้ำสนามเด็กเล่นชัดเจน กันแบบว่าเหมือนเด็กๆในข่าวอะค่ะที่แบบสมมติสระว่ายน้ำอยู่หน้าที่พักอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ทันได้มองลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาจะกั้นชัดเจนมากๆว่าสระว่ายน้ำจะต้องเป็นจุดนี้จุดนี้อะไรเงี้ย สนามเด็กเล่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งจะไม่ใกล้กันนะคะ ค่ะ ส่วนวันนี้เราจะพักห้องสองศูนย์เจ็ด เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะคะ นี่คือที่พักของเรานะคะ ที่พักเราห้องสองศูนย์เจ็ด นะคะด้านในก็จะเป็นประมาณนี้มีเตียงสามเตียง แล้วก็จะมีทีวี มีเป็น ตู้ใส่เสื้อผ้า นะคะก็จะมีเป็นกระจกอยู่ตรงมุมนึง นี่จะเป็นบริเวณห้องน้ำ ก็จะมีเป็นอ่าง ก็จะมีเป็นไม้ปั่นหู แก้วน้ำมีทิชชู่ให้ แล้วก็อันนี้จะเป็นบริเวณที่อาบน้ำที่อาบน้ำเราก็จะเป็น มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีมีแชมพูอาบน้ำให้ เป็นแบบผ้าม่านปิดได้
และก็จะมีผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว ไดร์เป่าผม เอาไว้ให้ด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลารับประทานอาหารแล้วค่ะ เราก็เดินมารับประทานอาหารกันที่ด้านหน้าหาด เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่ามีอาหารอะไรไว้ให้เรารับประทานได้บ้าง มีข้าวสวย ข้าวผัด และกะเพรา และผัดบรอกโคลี ต้มข่าไก่ และไข่ดาวกับไส้กรอกค่ะ มีผลไม้ให้ทานด้วยค่ะทุกคน มีสับปะรดกับแตงโม และมีน้ำเปล่า น้ำแอปเปิ้ล น้ำส้ม และยังมีนม กาแฟ และอาหารเช้าพร้อมขนมปังค่ะ มีวอฟเฟิลกับน้ำผึ้งด้วยค่ะ และก็จะมีข้าวต้มกับสลัด แต่เขามีน้ำสลัดเอาไว้ให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะทุกคน และก็จะมีข้าวต้มปลาแล้วก็หอมเจียว อาหารคร่าวๆทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งทานก่อนนะคะ
ทุกคนที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นคาเฟ่ด้วยนะ ติดกับรีสอร์ทนะคะ มีเป็นกาแฟสดด้วย เราไปดูกัน มีบาร์เลยอะ
บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นสไตล์มินิมอลมินิมอลค่ะ เหมาะเข้ามานั่งกินกาแฟเย็นๆ นั่งมองดูทะเลไปเพลินๆค่ะทุกคน และตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปของวันสุดท้ายของการเดินทางกลับค่ะ เกาะเสม็ดเป็นเกาะที่สวยงามมากๆเลยค่ะ น้ำใสมากๆ จุดชมวิวก็สวยมากๆเหมือนกันค่ะ ที่นี่ถือเป็นที่เที่ยวที่ใกล้กรุงเทพที่น่ามาพักผ่อนหย่อนใจ วันที่เราเดินทางกลับนะคะ ฝนก็มาพอดีเลยค่ะทุกคน มีตกปรอยๆระหว่างทางด้วยนะคะ แต่ทริปนี้เราโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้ไปดำน้ำและเที่ยวออกเกาะก่อนวันที่ฝนตกค่ะ พอวันที่เราเดินทางกลับ ฝนก็ตกทันทีเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ